ที่เป็นหัวข้อแรกนะครับนั่นก็คือ5แต้มนำนะครับแล้วก็ น่าจะก้าว พร้อมที่จะ ก้าวต่อไปได้ นะครับ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีสถิติอยู่นะครับอันดับแรกเลยก็คือว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย ตั้งแต่ฤดูกาลตั้งแต่ปี 1992นะถึงตอนนี้ก็คือ30รวมแล้ว30ที่ผ่านมาคือ33ฤดูกาลเนี่ย นะครับมันจะ มี6นะครับมี6ฤดูกาลนะครับที่มีการนำตั้งแต่5คะแนนขึ้นไป หลังจากจบ11เกมนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ได้แชมป์ทั้งหมดเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฤดูกาล 19-20 ซึ่งลิเวอร์พูลก็ นำในช่วงนี้นะครับเกิน5คะแนนเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็ได้แชมป์ทิ้งอันดับ2แมนซิตี้ถึง18คะแนนในฤดูกาลโควิดซึ่งปีนั้นนี่จบถึงเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะว่า ต่อยืดเยื้อกันไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ ถือว่า ลิเวอร์พูลมาได้แบบเหลือเชื่อจริงๆนะครับแล้วก็ ผลงานตอนแรกถ้าย้อนกันไปนิดนึงก็อาจจะมองกันว่าช่วงแรกๆเนี่ยเจอทีมที่ ถูกปรามาสว่าอาจจะยังไม่แข็งแกร่งนักนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเบรก ในช่วงที่ผ่านมาก่อนจะเบรกในรอบนี้อย่างที่เราคุยกันนะครับ7ทีมใน20วันนี้ แข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะผ่านไปได้ทั้งหมดหรือว่าอย่างน้อยก็เอาตัวรอดได้เช่นในเกมกับอาร์เซนอลที่เสมอได้แต่ว่าในอย่างเช่นแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ก็ผ่านได้ทั้งไลป์ซิกทั้งเลเวอร์คูเซ่นนะครับทำผลงานได้ดีแล้วก็ ถือว่าจะต้องมองในลักษณะนี้นะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันมีคำว่าช่วงเวลาหรือว่า spell นะครับที่ดีแล้วก็อาจจะไม่ดีอยู่นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคมีแพ้ ฟอเรสต์ไปนะครับ แบบช็อกโลกเหมือนกันเพราะว่าก่อนจะแพ้ฟอเรสต์เราชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด 3-0 แล้วก็หยุดไป2สัปดาห์กลับมาเจอฟอเรสต์แล้วก็แพ้แต่หลังจากฟอเรสต์มาจนกระทั่งถึง นัดล่าสุดนะครับที่ชนะแอสตันวิลล่าเนี่ย13เกมเนี่ยก็ปรากฏว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้เลย นะครับชนะถึง12เสมอแค่1นัดกับอาร์เซนอลเท่านั้น กำลังจะอธิบายว่า ในเวลาที่ เราเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดี มันก็ประจวบเหมาะกับที่ทั้งแมนซิตี้ซึ่งล่าสุดแพ้ในทุกรายการถึง4นัด หรืออาร์เซนอลเองล่าสุดก็ drop แต้มให้กับเชลซีนะครับแล้วก็รวมความทั้งหมดแล้วเนี่ยในลีกก็เลยตามหลังลิเวอร์พูลถึง9คะแนนด้วยกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ ใครก็แล้วแต่นะครับใครก็แล้วแต่ผมพูดนะครับในการเล่นฟุตบอลลีกเนี่ย ถ้าได้โอกาสแล้วเนี่ยต้องช่วงชิงความได้เปรียบให้ได้ผมยกตัวอย่าง หลังก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเตะกับวิลล่าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าแมนซิตี้นั้นแพ้ นะครับ เราถือว่าทำได้ดีก็คือช่วงชิงความได้เปรียบ ชนะได้ แล้วก็ทิ้งห่าง ไปทันที5แต้ม ในเวลาเดียวกัน อาร์เซนอลรู้โจทย์อยู่แล้วในการเล่นกับเชลซี แต่ว่าทำไม่ได้ก็เหมือนกับทำได้แค่เสมอทำแต้มหล่นไปอีก2แต้มห่างก็ เพิ่มขึ้นไป นะครับจาก7เป็น9แต้มเป็นต้นก็คือจะบอกว่า ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ spell ดีหรือไม่ดีเนี่ย ต้องช่วงชิงความได้เปรียบหรือว่าพยายามที่จะยื้อหรือว่ารักษาระยะเอาไว้เนี่ย ให้ได้ดีที่สุด ซึ่ง ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะ control เกมได้ตอนมีบอลไม่มีบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าใน11นัดในลีกที่ผ่านมาแล้วก็17นัดในทุกรายการซึ่งชนะถึง15เสมอ1แพ้1เนี่ย อาร์เนอร์และเด็กๆเนี่ยทำได้ดีมากครับ
คือพอนำ5แต้มลงเล่น หลังจากที่ซิตี้ สะดุด ผมว่ามันมีส่วนพอสมควรที่ทำให้ลิเวอร์พูลเอง ในเกมล่าสุดที่ผมดูพอพี่ท็อปบอกว่าเอ๊ะ ผมก็นึกว่าเออใช่มันมาเล่นหลังจากที่ซิตี้สะดุดไปแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าไม่รู้เป็นเพราะแบบนั้นหรือเปล่านะพี่ท็อปทำให้รู้สึกว่าลิเวอร์พูลเล่นแบบเหมือน ระมัดระวังตัวไม่ให้ สะดุดตามซิตี้ แต่ไม่ได้เร่งเพื่อต้อง3นะพี่คือการที่มี1ดีกว่าเป็น0เลย ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกแบบนั้นว่า เขาเล่นค่อนข้างหรืออาจจะเป็นเพราะวิลล่าวางทุกอย่างมาดีด้วยทำให้ถ้าไม่ได้ลูกสวนกลับลูกแรกเนี่ย มันน่าจะทำให้หลายๆอย่างยากขึ้นผมรู้สึกว่าในเกมนั้นน่ะพอซิตี้สะดุดไปแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเองก็เล่นแบบว่า เล่นแบบปล่อยวางพอสมควรว่า ไม่เสีย เหมือนตั้งธงว่าฉันจะไม่เสียฉันจะไม่สะดุดตามแค่นั้นเอง เพราะว่ายังไงก็กำไร ถ้าไม่สะดุดตามซิตี้ยังไงก็กำไรช่องมันถูกขยับขึ้นไปอีกแล้วอยู่ที่ว่าจะขยับมากหรือน้อย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นหรอแต่ความรู้สึกผมที่ดูเกมกับวิลล่าแล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นแบบนั้นหรืออาจจะเป็นสไตล์ของอาร์เนอร์ ในลักษณะนี้ก็ได้ที่ ไม่เร่งจนเกินไป ด้วยก็ได้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดอย่างไรแล้วพี่ท็อปมองยังไงครับ
อันนี้เดี๋ยวมันจะอยู่ ในหัวข้อที่เราจะพูดเรื่องการบิวอัพ
อืม
ของอาร์เนอร์บอลด้วยนะครับแต่ว่าถ้าถามอาร์เนอร์เนี่ยประเด็นนี้เราเคยคุยกันบ่อยครั้ง
ครับ
แล้วก็แฟนๆในช่องทางนี้แล้วก็ในเพจของไข่มุกดำก็น่าจะทราบอยู่ว่าเราก็คุยบ่อย ว่าลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในครึ่งแรกก็จะเล่นอย่างนี้แหละนะครับ เกมกับไบรตันที่ผ่านมาก่อนหน้าเกมนี้เล่นแย่กว่านี้ นะครับก็คือเราถึงกับตั้ง headline ไว้ใน EP นั้นว่า ครึ่งแรกที่แย่ที่สุดก่อนที่จะมาแซงชนะแล้วก็เป็นจ่าฝูงได้นะครับนั่นก็คือในนัดที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเล่นได้ประมาณเกมนี้กับวิลล่าเนี่ยในครึ่งแรกเนี่ย แล้วออกนำเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ปกติ แล้วถ้าจะเอาจริงๆในครึ่งเวลาแรกลิเวอร์พูลเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลถึง 61% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่เรามองว่า ระมัดระวังอย่างที่ทศว่าหรือว่าอาจจะไม่มันหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะ มีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยไปแพ้แล้วเนี่ย มันถูกต้องทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเราคุยมาตลอดฟุตบอลในยุคของเยอร์เกนคล็อปว่าบางทีเนี่ยเรานำอยู่ 1-0 หรือบอล 0-0 หรืออะไรก็แล้วแต่ไปเยือนเขาเนี่ย ลิเวอร์พูลจะเสี่ยงในการที่จะบุก หรือว่าเน้นในการเล่น Final Third ของคู่แข่งขันดัน high line ต่างๆนานาเนี่ย ทำไม ในเมื่อเราก็ไปเยือน นะครับในเมื่อเราก็นำอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมนี้ การที่ลิเวอร์พูลได้ประตูจาก Counter Attack ทั้งสองหน Counter Attack คือประตูแรก เกิดจากลูก corner นะครับลูกที่สองก็คือ คล้ายๆกันก็คือวิลล่าบุกแล้วเราโต้ยิงท้ายเกมเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง บุกตลอดเวลาแล้วได้ประตูนะครับแต่ว่าในยามที่คู่แข่งขันบุกเพราะเขาต้องการประตูเนี่ยเช่นลูก corner เนี่ย เรากลับได้ประตู เพราะว่าโอกาสพื้นที่ด้านหลังมันเปิด ผมมองว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่ฉลาดนะครับแล้วก็พอนำ 1-0 แล้ว นะครับก็ในครึ่งแรกอย่างที่เห็นสถิติการครองบอลมันบอกแล้วว่าเกิน 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยนำ 1-0 แล้วจะไปโหมบุก มากเกินไปทำไมคนที่ต้องบุกคือแอสตันวิลล่า แต่ความ โชคดีในโชคไม่ดีหรือโชคไม่ดีในโชคดีเนี่ยผมนึกคำไม่ออกนั่นก็คือว่าวิลล่าเนี่ยไม่มีแรงอยู่แล้ว เนื่องจากต้องเตะแชมเปี้ยนส์ลีกเตะพรีเมียร์ลีกกลับไปกลับมา squad เนี่ยที่ผมกำลังเดี๋ยวจะคุยเป็นหนึ่งในหัวข้อในวันนี้เรื่องกระดูกสันหลังของทีมเนี่ยมันยังไม่แข็งแกร่งพอเนี่ย มันก็ยืนระยะไม่ไหวไม่มีลูกทีมของอูไน เอเมรี่เนี่ยไม่มีพลังที่จะ บุกอย่างต่อเนื่องหรือทวงประตูคืนได้ลิเวอร์พูลก็ไม่จำเป็นต้องแสดงอิทธิฤทธิ์หรือว่าจะต้องไปเสี่ยงอะไรในเมื่อเรานำอยู่แล้ว1ประตูและจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะได้มากกว่านั้นจากลูกหลุดเดี่ยวของนูนเยสจาก อย่างน้อยก็โหม่งอีกครั้งหนึ่งก็2หนมันมีโอกาส ที่จะได้ประตูอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้มันก็คือไม่เสีย นะครับ คืออันเนี้ย จะต้องเป็นความคุ้นเคยหรือคุ้นชินที่ผมเชื่อว่าเช่นเกมนี้พอจบเกมเนี่ยแฟนๆก็น่าที่จะพอใจจนต้องมีหัวข้อว่า transition เนี่ยมันสมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ย น่าที่จะเคลียร์นะครับว่า ลิเวอร์พูลยุคอาร์เนอร์และอาร์เนอร์บอลอาร์เนอร์สไตล์เนี่ยเป็นการเล่นฟุตบอลด้วยจุดประสงค์นะครับ ไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็นแต่เมื่อเวลาเสี่ยง หรือว่าเวลาต้องการ เล่นด้วย intensity ที่สูงๆเนี่ย สามารถทำได้ผมยกตัวอย่างอีกจุดหนึ่งในเกมนี้ก็คือว่าระบบ 4-2-4 ของอาร์เนอร์เนี่ยในเกมนี้เนี่ย เขาดัน pressing เนี่ย ตอนที่ทางด้านของเช่นผู้รักษาประตูเอมี่มาร์ติเนสหรือเปาตอเรสเนี่ยจะบิวอัพขึ้นมาเนี่ย4ตัวบนของลิเวอร์พูลเนี่ย ดันขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงเพราะรู้ว่าวิลล่าจะเล่นลูกสั้นอาจจะแตกต่างกับบางนัด นะครับที่ถอยลงมาแพ็คหน่อยหนึ่งไม่รีบไล่ ตั้งแต่แดนบนหรือรีบเรียกว่าดันไปไล่สูงสูง pressing โดยทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแกะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ละเกมมันมีความแตกต่างกันอยู่ pressing เกมนี้ในการเริ่มที่จะรับเนี่ย ไม่เหมือน pressing ในการเล่นกับไบรตัน เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลชุดนี้ แน่นอนก็คือที่เคยใช้คำว่ามีทั้ง freedom อิสระ มีทั้ง flexible ความยืดหยุ่น นะครับทุกอย่างมันจึงสามารถ เกิดขึ้นได้หมดนะครับโดยมีพื้นฐานก็คือว่า แต่ละนัดก็ปรับตัวตามคู่แข่งขัน แล้วก็ control สถานการณ์ให้ได้โดยเฉพาะ ช่วง spell ต่างๆของเกม ทั้งที่ดีและก็ไม่ดีทั้งที่ตอนมีบอลและก็ไม่มีบอลเพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ย นะครับในช่วงเวลาที่ดีเราจะทำประตูได้ในช่วงเวลาที่ไม่ดีเราก็จะไม่เสียประตู
ถ้าอย่างนั้นพอเราเบรกครับพี่ท็อปครับเบรกนำ5แต้มแล้วก็ตามหัวข้อเรื่องนี้คือพร้อมจะไปต่อเนี่ยในใจพี่ท็อปคิดว่า เราควรจะ push ถ้าใช้ศัพท์แบบรถแข่งก็คือ push ไปเลยก่อนที่จะเปิดตลาดหน้าหนาวเพราะ น่าสนใจว่าตลาดหน้าหนาวซิตี้อาจจะต้องขยับ เพื่อปรับทุกอย่างเราควรจะ push ให้ ทุกอย่างมันฉีกขาดออกไปมากกว่านี้หรือ ค่อยๆหรือเนี่ยตามเนี่ยปกติเล่นไปเรื่อยๆปกติไม่แพ้ไว้ก่อนหรือว่าชนะก็ได้ไม่นี่ก็ได้หรือว่าจะพุชแบบเร่งเลยเต็มที่ทั้งลูกได้เสียทุกอย่างเอาทุกอย่างให้มันขาดไปเลยตั้งแต่ก่อนถึงช่วง Boxing Day เพราะว่าตอนนี้แต่ละทีมอย่างที่บอก คือเขามีปัญหาหมด ไม่แน่ใจว่าช่วงตลาดหน้าหนาวซิตี้ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้เขาคงจะเสริมแน่ๆ เพราะว่า squad ตอนนี้ไม่น่าจะไหว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเราควรจะ push ไปไหมครับพร้อมไปต่อของพี่นี่คือไปต่อ ในจุดไหนพี่
คือคำว่าพร้อมไปต่อเนี่ยมันคือว่า ทรงทุกอย่าง ความมั่นใจ แฟนบอลในแอนฟิลด์ The Kop End ในแอนฟิลด์นะครับ ต่างๆนานาแล้วก็รวมไปถึงตัวผู้เล่นเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับคือไม่ได้บอกคือ พูดมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ใน EP แรกนะครับว่ามันดียังไง มันทรงมันประมาณไหน แล้วก็ทุกครั้งก็จะพยายามหามุมในเรื่องของความดีงามต่างๆมาคุยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในมุมนี้ ที่บอกว่าพร้อมจะไปต่อเนี่ย คือ มันไม่มีอะไรเสียมันก็ไม่ต้องซ่อมมันเล่นแบบนี้มันดีอยู่แล้วแล้วมีแต้มก็คือมีต้นทุนมากกว่าอยู่แล้วตั้ง5แต้มกับซิตี้ตั้ง9แต้มกับอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเสมอได้ 2-3 นัดแพ้ได้1นัดด้วยซ้ำมันก็เลยไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปพุชอะไรแค่รักษาทรงประมาณนี้ ด้วยท่ามาตรฐาน กับสปายหรือว่ากระดูกสันหลังของทีมที่มี ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะว่าโจทย์เนี่ยมัน ถูกตั้งคำถามไปที่แมนซิตี้และอาร์เซนอลเนี่ยมากกว่า ว่าจะทำยังไงไอ้สองทีมนี้นี่แหละจะต้อง push ไม่ใช่ลิเวอร์พูลจะต้องเป็นฝ่าย push นะครับ ทีนี้พร้อมจะไปต่อเนี่ยมันยังหมายถึงในมุมที่อย่างที่บอกอะว่า Opta ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์เนี่ย ได้ให้โอกาสในการที่ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์เนี่ยสูงถึง 59.3% แล้ว นะครับ เทียบเท่ากับตอนต้นฤดูกาลก็คือ 5.1% เท่านั้น มันแตกต่างกันมากเลยนะครับเพิ่มขึ้นมามหาศาลขณะที่แมนซิตี้เนี่ยก็ตกไปเป็นอันดับ2น่าจะ30กว่าจากตอนแรกเนี่ยมีถึง 82% และอาร์เซนอลตอนแรกมีถึง 12% เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าพร้อมจะไปต่อเนี่ยณ11นัดที่พูดถึงเนี่ย พี่ก็พูดถึงในมุมที่ได้พูดไปแล้ว ส่วนในเรื่องของนักวิเคราะห์สถิติเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ OPTA แหละพวกกูรูบริษัทรับพนันตอนนี้ก็ให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าพร้อมจะไปต่อเนี่ยทุกคนเลยนะครับ ได้ให้คำตอบนี้ไปแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็แค่รักษามาตรฐาน เหมือนเดิมที่ทำมา ให้ได้ต่อไป เจอคำถาม เช่น เจอทีมที่ยากไม่ว่าจะเป็นอย่างเนี้ย อาร์เซนอลเชลซีหรือในบอลยุโรปที่เจอ มิลานเกมเยือน เจอเลเวอร์ เจอไลป์ซิกเยือน แล้วเดี๋ยวจะต้องเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ย ก็ต้องตอบแต่ละคำถามเหล่านี้ให้ได้ ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามเส้นทางของมัน แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะข้ามไปในหัวข้อที่2เรื่องกระดูกสันหลังของทีมเนี่ย จะขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่า พวกเราต้องไม่ลืมว่า ทีมชุดนี้เนี่ย นะครับ มีเพียงเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งไม่ได้เล่น นะครับ ซึ่งยังไม่ได้เล่นจริงจังเพราะเจ็บอยู่เนี่ย เป็นนักเตะใหม่เข้ามาคนเดียว นะครับ ขณะที่ตัวที่เหลือทั้งหมดก็คือมาจากฤดูกาลที่แล้วของเยอร์เกน คล็อปป์นะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารก็คือว่าโอเคพร้อมจะไปต่อ แต่ต้องไม่ลืมว่าปีที่แล้วลิเวอร์พูลชุดนี้เลยนะครับ ได้ลุ้น Quadruple หรือว่าลุ้น4ถ้วยเนี่ย ไปจนกระทั่งท้ายท้ายท้ายมากๆมีนาเมษา ของฤดูกาลที่แล้วคือไปจน ภาษาที่กำลังฮิตตอนนี้ก็คือไปจนสุดซอยเลย นะครับ ก่อนที่จะพลาดทั้งหมด นะครับยกเว้นนั่นก็คือถ้วย ลีกคัพคาราบาวคัพถ้วยเดียวที่ได้มานอกนั้นพลาดหมดกับทีมชุดนี้ ดังนั้นเนี่ย ทีมชุดนี้นี่เอง ที่มีหลายคน เคยมีประสบการณ์ได้แชมป์ยุโรปได้แชมป์ในปี 2019-20 มาแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้จากการเป็นแชมป์ในครั้งนั้น แล้วก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์เช่นเมื่อปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันเพื่อที่คำพูดว่า พร้อมจะไปต่อเนี่ยมันจะได้ไปต่อจนสุดซอยครับ